สบายดีทุกคน มื้อนี้พบกับลินดาสาวลาว มื้อนี้อ่าเป็นเวลาเจ็ดโมงแล้วทุกคน ลินดาจะพาทุกคนมาเบิ่งเฮือนเฮือนที่เป็นเฮือนอ่าลินดาแหละ แต่ว่าบ่มีไผอยู่ ลินดาจะพาทุกคนมาเบิ่งสภาพนะทุกคนและเราก็จะมาอนามัยให้ทุกคนได้เบิ่งว่า มันจะดีขึ้นกว่าเก่าบ่หรือว่ามันจะเป็นแนวใดเพราะว่าตอนนี้แบบว่า อ้าวไม่ได้แฮงบ่มีไผอยู่แล้วไม่ได้แฮงทุกคนลินดาจะพาทุกคนมาเบิ่งทางในกันเลย ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นทางนอกเนาะ เข้ามาในเฮือนก็จะประมาณนี้เนาะทุกคน คือตอนนี้คือฝุ่นหนาแน่น อันนี้ก็คือจะเป็นเสื้อผ้าของเอื้อยนะทุกคน คือฝุ่นหนาแน่นแฮงทุกคน นี่อันนี้ก็จะเป็นอ่าบ่อนไว้เครื่อง อันนี้เป็นอีหยังโต๊ะอันนั้นของอ้ายโต๊ะอันเหยียบเสื้อนะทุกคนนี่ มันก็อาจจะมีใยแมงมุมนู่นนั่นนี่เนาะนี่ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้า นี่เราก็จะมาเบิ่งห้องครัวกันเลย วันนี้ลินดาจะพาทุกคนมาอนามัยเนาะเพราะว่าลินดารู้สึกว่ามันบ่ไหวแฮงมันต้องได้รับการอนามัยเพราะลินดากระโดดได้มา นี่ อันนี้ก็คือจะเป็นโครงรถไถของพ่อนะทุกคน โครงรถไถพ่อตัวนี้อ่าตั้งแต่โดดเลยแหละ พ่อไม่ได้เฮ็ดนาก็เลยเอามาไว้นี่เนาะสมัยนั้นก็เฮ็ดนา แต่ว่าตอนนี้บ่มีคนไถก็เลยบ่ได้เฮ็ดเนาะทุกคน และนี่ก็จะเป็นห้องอ้ายเนาะแต่ว่าตอนนี้อ้ายก็บ่ได้อยู่เนาะทุกคนบ่มีไผอยู่เลยบ่มีไผอนามัยอีกลินดาก็เลย จะมาอนามัย อันนี้เป็นอ่าอีหยังนะ อันนี้เป็นตู้นะทุกคน ตู้ที่สมัยลินดาตั้งแต่ยังน้อยๆเลยแหละ นี่ อยู่หลายหลังก็ได้อนามัยหลายหลังนะทุกคน นี่ อันนี้ก็จะเป็นบ่อนไว้เครื่องตู้ถ้วยเนาะทุกคน แม่ก็อยู่หาน้อยไผอยู่ขี้ฝุ่นหนาเนอะเลย อืม อันนี้ก็จะเป็นอีหยังเนี่ย ห้องครัวอยู่เฮือนทางลุ่มนะทุกคน รู้สึกว่าบ่ได้แหงอืมนี่ก็ประมาณนี้เนาะ จะมาเบิ่งนำกันว่าลินดาจะอนามัยมันได้ให้สวยเป๊ะบ่นี่อันนี้ข้างในก็จะเป็นห้องน้ำนะทุกคน ห้องน้ำเราก็จะแบบนี้ ห้องน้ำก็บ่มีไผใช้มันก็เป็นแบบนี้แหล้วนะทุกคนเก่าเข้าเนาะบ่มีไผถูเลย อ่าโอเค ก็จะประมาณนี้ อ่าเราก็จะมาเบิ่งกันเลย จุดแรกลินดาก็จะเริ่มแต่จุดนี้ก่อนซะ อืม ลินดาจะเริ่มแต่จุดนี้ก่อนเนาะ โอเคเนาะ ไป นี่ทุกคนย่างเปาะแปะเปาะแปะมา โตก็แฮ่งน้อย โตน้อยแต่ว่ามักเฮ็ดเวียก อืม เก็บเก็บไป เฮ็ดทุกอย่างนะทุกคน ตัวนี้เป็นบ่อนที่เอื้อยมักล้างขวดนมให้หลานเนาะ แต่ว่าเอื้อยเพิ่นก็บ่มีเวลาเนาะ เวียกเอื้อยแฮ่งหลายเนาะทุกคน ทั้งเอาลูกแน่ อืม ลินดาก็เข้าใจเนาะ บ่เป็นหยังลินดาอนามัยให้ก็ได้ ก็ตื่นมาเนาะทุกคนตอนเช้าก็เออมาอนามัย พยายามเฮ็ด เฮ็ดให้ทุกอย่างแล้วหั้นนะ เป็นน้องที่ดีได้เท่านี้เนาะทุกคน <laughs> นี่ก็คือการอนามัยก็คือเบิ่ง เบิ่งคือว่าแป๊บเดียวเนาะทุกคน แต่มันบ่แป๊บเดียวเลย อ่า ลินดาก็ถ่ายไปถ่ายมาคือว่าลืม ก็เลยมาย่างเบิ่งกล้องแล้วก็ไปอนามัยถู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  เราเบิ่งคือว่าบ่เมื่อยเนาะทุกคน เบิ่งคือว่าบ่ได้ใช้แรงหยังเลย แต่ว่ารู้ รู้บ่ทุกคนว่าลินดาต้องได้ใช้เหื่อใช้แรงเพื่อการถู
ในที่สุดก็แล้วแล้วนะทุกคน นี่ อันนี้ก็คือฝีมือ ที่ว่าถูถูถูไปก็คือโดนเติบ ก็ได้ประมาณเท่านี้นะทุกคน เราก็จะมาถูพื้นกันต่อเลย อันนี้พื้นทุกคน ก่อนอื่นเราก็จะมาเก็บนู่นเก็บนี่เก็บนั่นก่อนเนาะ เก็บแล้วก็เอาไม้กวาดมากวาด กวาดเพราะว่ามันมีขี้ฝุ่นนะ บ่อนที่มีขี้ฝุ่นหลายลินดาก็จะปัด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 ออกเนาะทุกคน นี่ อันนี้ก็เป็นสีกะโหลก็คือ อ่า บ่คือกันเลย อันนี้จื่อไว้เด้อว่าสีกะโหลตัวนี้จะเป็นสีเขียวเนาะทุกคน แต่ว่าในเฮือนจะบ่แม่นสีเขียวเนาะ ในเฮือนหั้นเป็นลินดากับอ้ายเป็นคนเลือกเนาะ ทางนอก อ่า เฮือนไฟคือแม่ แม่เป็นคนเลือกกับพ่อ ก็คือแบบว่า อืม เป็นวินเทจไปอีกอย่างหนึ่งหั้นนะ ในการถูกะแอบมาเบิ่งกล้องนะทุกคน เพราะว่าย้านตัวเองบ่ได้ถ่ายไว้หั้นนะ เพราะว่าต้องถ่ายเอง แล้วก็ต้องถูเองหั้นนะ ต้องได้เบิ่ง เพราะว่าลินดาก็เป็นคนขี้ลืมนะทุกคน ไผที่ติดตามลินดาก็น่าจะรู้ว่าลินดานะซุ่มซ่าม ซุ่มซ่ามนิดนึง อ่า นี่ อันนี้เราก็ถูถูไปเนาะทุกคน นี่แล้วแล้ว อันนี้ก็คือลินดาถูไปสองน้ำเลยเด้อ อันนี้ก็คือจะได้ประมาณนี้ ขนาดลินดาถูไปสองน้ำ ก็ได้เท่านี้เนาะทุกคน เพราะว่ามันก็ดีกว่าจะเก่าหลาย ตัวเก่าเราเปื้อนแฮง เราไปต่อทางในเฮือนกันเลยนี่ ลินดาบอกแล้วว่าสีนี้ลินดากับอ้ายเป็นคนเลือก <laughs> เป็นจั่งใดทุกคน สีลินดาเลือกกับสีแม่เลือกตัวใดงาม ลินดาว่าสีแม่เลือกหั้นงามแล้ว นี่ก่อนอื่นเราก็จะมาเก็บเครื่องเก็บของก่อนเนาะ
อยู่ภายในเฮือนก็จะมีเครื่องเอื้อยกับเครื่องหลานเนาะทุกคน สองแม่ลูกนี่ก็คือครองเฮือนไปแล้ว อืม สองแม่ลูกมีเวียกหลายอันนั้น <laughs> นี่ลินดาก็เก็บเก็บเก็บไปเนาะ อ่า มีทั้งเครื่องทุกคนเลยอยู่ในเครื่องอ้าย แต่ว่าส่วนหลายจะบ่มีเครื่องลินดา อืม เพราะว่าลินดาเครื่องคือบ่หลายเนาะทุกคน นี่ก็ถู ลินดาว่าจะถูสองน้ำ ถ้าเบิ่งก่อนว่า เพราะว่าน้ำเดียวมันคือจะบ่รอดหั้นนะ อืม ถูไปย่างไปย่างมา อืม มันดุมันเนาะทุกคน ย่างไปย่างมาย่างไปย่างมา
<laughs> คนเบิ่งสิบ่วินหัวลินดาบ่ นี่ ถูๆเป็นกำลังใจลินดาเด้อ คลิปนี้ก็คือ เบิ่งคือน้อยเดียวนะทุกคน นี่แล้วแล้ว อันนี้ก็คือสองน้ำเป็นที่เรียบร้อย คือได้เท่านี้คือ good very good มาก <laughs> คือเบิ่งคือบึดเดียวเนาะไวไปต่อห้องน้ำดีกว่า นี่ห้องน้ำกะเปื้อนแฮงเนาะ ลินดากะ อืม บ่ฮู้ว่าจะเริ่มจากบ่อนใดก่อน ย่างไปย่างมากะจับเอาเป็ดม่วงเนาะทุกคน มาถูถูถู เออ มาซี่ใส่แล้วกะถูเนาะ ไม้ยุงกวาดแล้วก็ถูถู อืม นี่นี่นี่ อันนี้ก็คือ อ่า ไผที่บ่มีแม่บ้านค่ะ ติดต่อลินดามาได้เลยนะทุกคน ลินดาสิทิ้งอ่า ไอ ดี ไลน์ ไว้ เออ เพื่อไผที่อยากได้ลินดาไปเป็นแม่บ้าน เออ เงินเดือนบ่หลายเนาะทุกคน <laughs> ขอแต่อ่าเลี้ยงข้าวทุกมื้อเพิ่นว่า นี่ก็ถูไปเนาะ ตามประสา ฝาเรือนนี่ก็คือเปื้อนแฮง เปื้อนญ้อนหยังบ่รู้ หรือว่าเป็นนำน้ำบ่ เพราะลินดาบ่ได้ใช้น้ำบาดาล โอ๊ย ลินดาบ่ได้ใช้น้ำประปา ลินดาใช้น้ำสร้างเนาะทุกคน มันก็เลยเป็นคราบอะนะ เป็นคราบ เวลาอาบน้ำมันก็คือสิบ่ร่อนหั้นนะ เพราะน้ำมันสิมื่นๆอยู่เนาะทุกคน เออ น้ำสร้างบ้านลินดามันจะเป็นแบบนี้ นี่ นี่ก็คือสาวน้อย อืม เป็นแม่บ้าน เฮ็ดงานดีๆมาสิบสี่ปีแล้ว <laughs> นี่ตอนพากหั้นมีความสุขอยู่ทุกคน เพราะว่าดีเมื่อยเลยเด้ เออ แต่ว่าตอนเฮ็ดนี่ ตอนอนามัยนี่เมื่อย เพราะว่าเป็นสองชั่วโมงพุ่นใดลินดาเพื่อลินดาจะเฮ็ดแล้วนะ เบิ่งคลิปคือว่าเก้านาทีนะทุกคน สิบนาทีก็บ่ฮอด อืม แต่ว่าในความจริงหั้นเป็นสองชั่วโมงแล้วทุกคน ย่างไปย่างมา อันนี้ก็คือแล้วแล้วเนาะ เออ ลินดากะจับกล้องย่างมาให้ทุกคนได้เบิ่งฝีมือ ฝีมือลินดาสาวลาวเองเนาะทุกคน นี่ อาชีพที่เหมาะกับลินดาก็คือแม่บ้าน <laughs> สะอาด เออ สะอาดแฮง
นี่ทุกคนแล้วแล้วแล้วไปก็คือสองชั่วโมงเลยนะทุกคน เบื้องวิดีโอมันอาจจะสั้นเนาะ แต่บางตอนลินดาบ่ได้ถ่ายถูหัวเนี่ยก็ถูสองเทื่อเนาะทุกคน <gasps> ล้างน้ำเป็นชั่วโมง มือหน่อยมากวันนี้ สำหรับใครที่เบิ่งกะอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจลินดาสาวลาวเด้อทุกคน สำหรับมื้อนี้ลินดาไปก่อน บ๊ายบาย.